Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado.
สวัสดีครับวันนี้เรามาชมไฮไลท์การแข่งขันคู่ระหว่าง อาร์เซนอลนะครับเจอกับ คาวาซากิ เอาละครับคาวาซากินาทีที่ 4 บุกมาติดเซฟนะครับยอโซเมอร์ เอาเลยครับทิ้งตัวปัดไม่ได้นี่ครับเกมเริ่มเปิดมาขึ้นเอาละครับเตะมุมครับ นาทีที่ 5 ยิงไปก็ติดเซฟนี่อีกแล้วนะฮะ ยอโซเมอร์เหมือนเดิมนะฮะ มาแล้วครับ นี่ครับนี่ผมเหนียวครับผมเหนียว นะฮะมาอีกแล้วครับอาร์เซนอลครับฝั่งตรงนู้นบุกมาครับอาร์เซนอล ติดบล็อกครับยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ ครับคาวาซากิมาอีกแล้วครับคาวาซากิบุกเป็นแผงแล้วครับเอาแล้วครับนาที 23ติดเซฟไปแล้วครับโอ้โห เหนียวแล้วครับ ยอโซเมอร์นะฮะ ยังอยู่ เอาแล้วครับนาทีที่ 31ยูดเบลลิงแฮมจูดเบลลิงแฮมโอ้โหเอาแล้วครับจูดเบลลิงแฮมโอ้โห ติดบล็อกครับได้เตะมุมนะฮะ เอาแล้วครับ เอาอีกแล้วครับบุกเดี่ยวมา86นาทีที่86จะได้หรือเปล่าอุ้ยไปไหนครับยิงไปไหนครับนะฮะยังไม่ได้ครับอันนี้คือเราย้อนดูครับนาทีที่4ครับนี่ครับยอสมือเหนียวขนาดไหนครับดูครับโอ้โห เซฟไม่ได้นะเอาละครับวันนี้ชมพู่ระหว่างครับเพนนอร์ครับเจอปินนอร์ครับ เอาครับดูจังหวะแรกครับปินนอร์เคลียร์มาเข้าทางบูโน่กิมอะไร โก เรียบร้อยครับ ประตูหมดสิทธิ์เซฟครับจังหวะนี้ครับที่เล่นสั้นๆมาแล้วปินนาราเคลียร์มาไม่ดีครับมาเข้าทางบูโน่กิมอะไรแล้วนี่ครับ เตรียมยิงแล้วครับยิงเข้าไปแล้วครับหมดสิทธิ์เซฟครับลูกพุ่งแรงมากเลยครับ เอาละครับมาชมจังหวะนี้ครับยิงไป กระชอกแล้วเข้าทางบูโน่กิมอะไร โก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  2-0เลยครับ มาดูจังหวะนี้ครับอเล็กซานเดอร์อีซักครับรับส่งพอดีอเล็กซานเดอร์อีซักทะลุช่องมาแล้วจอโอ้โหเซฟเลยครับโกเบล super save แล้วจังหวะนี้ครับทุกคนโอ้โหเซฟเกือบเข้าครับดวงดีครับดวงดี แล้วมาดูกันอีกทีครับจังหวะนี้ครับส่งมาที่เออร์ลิงฮาแลนด์ หลุดมาเดี๋ยวยิงเองก็โอ้โหเซฟแล้วครับโกเบลวันนี้เดี๋ยวไปไหนครับดูครับ ยัง ทิ้งตัวเซฟไว้นะครับ เนี่ยโกเบล ครับ เอาละครับมาจังหวะนี้ครับ ทางเออร์ลิงฮาแลนด์โอ้ กินเขาไม่ได้ครับทุกคน นี่ครับตัวยิงเข้าไปครับดีครับยังพุ่งปัดไว้ได้ครับ มาดูจังหวะนี้มั้งครับ แล้วเปิดมุมให้อาแลนโค้งไปอุ้ยครับแม่ยังไม่เข้าครับลูกนี้ครับ ลูกนี้อัศจรรย์จริงครับดูครับพุ่งปัดไว้ได้ปฏิกิริยาไวจริงครับเพชรเราชนะไปได้ 2-0 ครับเอาดูคู่ต่อไปครับ เอาแล้วครับ วันนี้เราจะมาดูคู่อีกอันหนึ่งนะฮะ ก็คือ BG ปทุมนะฮะ นะครับ เอาแล้วครับ ยิงไป 2 ครั้งติดเซฟนะครับ มาไม่ต่างกันครับ นี่ครับ แต่ได้ยิงไปติดเซฟ 2 ครั้งเลยนะฮะ เอาแล้วครับ เตะมุมดาบี้นุนเยสยิงไปติดเซฟซานี้ก็ติดเซฟครับ โอ้โห กาวหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหนะครับ ดูครับ นี่ล้มตัวไป 2 ครั้งเลยครับ เอาแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ KB The Boy กร 1-0เลยนะฮะ ยิงไปเฉียดเสาแล้วครับ แอสซิสต์ก็คือดาบิดนุนเยสครับ หมายเลข 9 ครับ KB The Boy เรียบร้อยเลยครับ 1-0 BG ปทุมขึ้นนำครับ เอาแล้วครับ ฝั่งแมนซิตี้บุกมาบ้าง บุกมาบ้าง ยิงไปตรงตัวนะครับ แต่พุ่งปัดไม่ได้ครับ เอาแล้วครับ ดาบี้ดุนเยส KB The Boy ส่งมาให้ดาบี้ดุนเยสแล้วก็ เรียบโล 2-0 เลย ประตูพยายามจะพุ่งปัดนะครับ แต่ปัดไม่ลงจริงครับ เอาแล้วครับ บุกใหม่แล้วครับ โอ้โห เซฟยังไงครับเนี่ยนะครับถ้าไปชีวิตจริงก็เข้าไปแล้วเนาะนี่ครับ โอ้โห super save เลยนี่ฮะ นี่อีกครั้งหนึ่งครับ เอาเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาชมการแข่งขันคู่ต่อไปครับ เอาเลยครับ คู่ต่อไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย เจอกับลิเวอร์พูลนะฮะนะครับ น่าจะรู้นะครับว่าวงอะไรนะฮะครับ เอาแล้วครับ มาลาโดน่ายิงไปติดบล็อกแล้วก็ อาริซอนพุ่งรับไม่ได้ครับนี่ครับ ติดบล็อกครับนะฮะติดบล็อกของลิเวอร์พูลครับเอาแล้วครับลิเวอร์พูลมาแล้วครับเอาแล้วครับดาร์บี้ดูเจตหลุยดิอาร์ตเอาแล้วครับส่งให้ดาร์บี้โอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยไม่เข้าได้ไงดูครับ โอ้โหเสาสนันเลยเสาสนันโอ้ไม่ใช่เสาสนันนะฮะเอาเลยครับหลุยดิอาร์ส่งให้ดาร์บี้ดูเยสเรียบร้อย นี่ครับดาวิดส่งให้ดูดิอาร์ดูดิอาร์ส่งให้ดาวิดเยสแล้วก็เรียบร้อยครับ 1-0 เลยครับขึ้นนำนาทีที่ 47 ครับ ท่านผู้ชมคน assist ด้วยนะ เอาแล้วครับนาทีที่ 51 นะครับไม่ต่างกันครับเอาแล้วครับเกมรับพลาดนิดหน่อยครับแล้วก็ตีเสมอเป็น1-1เลยนะครับคน assist คือเอ็มบัปเป้นั่นเองครับนี่มา ทำประตูตีเสมอให้นะครับครับสกอร์กลับมาเสมอกัน1-1นะครับจังหวะนี้ลุยดิอาร์ส่งให้ดาวิดนูเยส ยิงไปก็ติดเซฟนะครับยังขึ้นนำไม่ได้ครับโอ้โห คนยิงก็สวยคนปัดก็สวยเหมือนกันครับโอ้โห จังหวะนี้ครับ นี่ครับ มาดูจังหวะต่อไปครับจังหวะต่อไปเคบินบอยส่งให้ซาลาได้ปั่นโค้งครับ สุดสวยเลยครับเป็นประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูล2-1จากโมเมดซาลานะครับ ครับต้องชมคน assist ด้วยนะครับคือเคบินบอยครับส่งมาสุดสวยเลยซาลาได้มีจังหวะปั่นโค้งครับผู้รักษาประตูบทติดเซฟเลยครับ ก็จบการแข่งขันนะครับ ด้วยสกอร์2-1ครับ eFootball กระชับมิตรครับวันนี้วูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนผมเพชรรอเป็นผู้บรรยายการแข่งขันเหมือนเดิมครับนี่ครับ ซ้ำไปชนเสาครับฟิลโฟเดนครับนี่ครับ
Thanks to Jim Beglin for his input.
นาทีที่ 49 ครับครึ่งแรกยังเสมอ 0-0 ครับนี่มาดูครึ่งหลังครับมีไฮไลท์ครึ่งหลังครับเอาแล้วบูโน่เฟเดสหลบมา2ตัวแล้วเลือกทำไงครับ
Good afternoon.
เลือกยิงเองนะครับแล้วไปตรงตัวครับ รับไม่ได้ครับผู้รักษาประตูนี่ครับ เอาแล้วครับนาทีที่65คิมมิดครับ เลือกหลบมา2ตัวแล้วก็ยิงไปก็ติดบล็อกครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาแล้วครับแล้ว คอสตา เคลียร์ไม้พ้นแล้วโอ้โห เคลียร์ไม้พ้นแล้วก็เข้าทางหวางฮีชานครับ ทำให้บูแฮมตันขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป1-0ครับเอาแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดงานยุ่งแล้วครับ ต้องทำประตูให้ได้ครับนี่ครับ เอาแล้วครับนาทีที่80ลาสูซอยลุนเอาแล้วครับตีเสมอเป็น1-1ครับโก เรียบร้อยเอาแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนาทีที่88มาคาร์ดฟอร์ดยกหลบ2ตัวแล้วก็ โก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  ขึ้นนำครับ2-1ครับ จากมาคัสแรดฟอร์ดนะครับนี่ครับ ต้องคนชม assist ด้วยนะครับแล้วก็คนเลี้ยงหลบโอ้โหแล้วก็ยิงนะครับ คมจริงๆครับ อยู่กับ
Trade blows
eFootball กระชับมิตรอีก แล้วนะครับ
who set out always only to win,
อยู่คู่ระหว่าง ครับ เพชรนาราครับ เจอปินนาราครับเจอผมเพชรนาราผู้บรรยายการแข่งขันนะครับ
and it came down to one decisive moment. Barella taking in the accolades, having been named man of the match,
อัตรา การของบอล 61 กับ 09นะครับ
and deservedly so.
มาดูกันว่าใครเป็น man of the match นะครับฝั่งของเพชรนาราเป็นบาเลล่าครับแต่ฝั่งของปินนาราก็จะเป็นโอสเพนแล้วครับมาดูไฮ
And 8, great.
ไลท์กันเลยนะครับ
Well, this looked like it had a draw written all over it, Peter, so credit where it's due.
จังหวะ นี้นะครับ เอาแล้วครับ
They found a way to win it,
เปิดมาแล้ว
and they can take great satisfaction from
เคลียร์ไม่ดีแล้ว 1-0เลยครับโหเพชรนาราขึ้นนำแล้ว
focus. And all that remains
จังหวะที่ส่งไปแล้ว
to thank Jim Beglin
เคลียร์ไม่เต็มนะครับเคลียร์ไป
us tonight.
ค่อนข้างเบาแล้วไปเข้าทางแล้ว
Good evening
ไม่เหลือนะครับ1-0ครับที่เพชรนาราออกนำมาก่อนครับมาดูจังหวะนี้ครับส่งมาอิซากิโอ้แล้วก็อิซากิมายิงไปก็ติดเซฟนะครับ กุ๊กตัวแล้วนะครับนี่ครับ super save เลย มาดูปิ่นนาราบ้างครับมาดูกันจังหวะนี้ครับส่งไปเสร็จแล้วมีจังหวะได้ ยิงไปหลอกเสาแรกครับแต่ไม่ผ่านทาง โกเบลครับเกรเกอร์โคเบลนะครับ หรือโกเบลนั่นเองครับมาดูจังหวะนี้ครับอิซากิอีกแล้วครับส่งไปอันนี้ยิงไปก็เซฟอีกแล้วนะครับทางฝั่งของ กุ๊กตัวครับฝั่งปินราครับนี่ครับเซฟอีกแล้วครับ เดี๋ยวยิงครับมาดูจังหวะนี้ครับโค้งไปแล้วส่งกลับแอลไม่ดีครับแล้วโดนดักบอลนะครับปินราบุกมาส่งให้โอซิเมนแล้ว1-1ครับโบ นาที85ครับ ยิงแรงจริงครับโอซิเพน มาดูจังหวะนี้ครับบุกเดียวมานี้เป็นไงครับมูเซลายิงไปติดเซฟซ้ำอีกที2-1ครับโห เป็นเราออกนำแล้วครับนาที90โอ้โหเป็น เหมือนนาทีบาปเลยทีเดียวนะครับ โชคดีครับมีตัวมาซ้อนน้ำครับเป็ดฝั่งของเพชรดาชนะ2-1นะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้มาชมคู่ระหว่างครับนี่ครับไฮไลท์การแข่งขันนะครับ eFootball กระชับมิตรนะครับเหมือนเดิมนะครับตอนนี้จะเป็นแมตช์ของ ฟุตบอลลีกครับนี่ครับคู่ระหว่างลำลาง FC ครับเจอกับอาร์เซนอลครับนี่ครับเสมอไป 2-2 ครับมาดูไฮไลท์ครับ นี่ดูจังหวะแรกครับแล้วนาทีที่38ครับเฟอร์เดโดตอเรสเสียบไม่โดนครับเอลโตคาร์ลอสแล้วปล่อยให้ยิงลอกขาครับ1-0แล้วโผโก เรียบร้อย 1-0เลยครับนี่ครับจังหวะที่เฟอร์เดโดตอเรสยิงลอดขา2คนเลยครับนี่ครับ 1-0เลยครับเอาละครับมาดูจังหวะนี้ครับอาร์เซนอลบุกมากครับผมเพชรดาครับเอาละครับปีแรกก็ยังเซฟได้ปีเตอร์เช็ด นี่ครับยิงมาตรงตัวต้องปัดทิ้งก่อนครับ น้ำหนักก็แรงครับเอาละครับมาเข้าทางแฟรงค์แลมพาร์ดครับนี่ครับ ปฏิเวลาส่งให้แฟรงค์แลมพาร์ดก็ยังกินทาง ปีเตอร์เช็ดไม่ได้ครับ ยังตีเสมอไม่ได้ยังตีเสมอไม่ได้นะครับในครึ่งเวลาหลัง เอาละครับมาดูจังหวะนี้ครับส่งไปที่ เอาละครับส่งผิดอเดเลต้า สุดสวยแล้วครับผมกระ เรียบร้อยดูครับดูนี้ครับปั่นไซส์สามเหลี่ยมเลยครับสุดยอดครับเอาแล้วมาดูจังหวะนี้ครับ โตนา ลีก็เรียบร้อยครับยิงเสาแรกครับนี่ครับเรียบร้อยครับ 2-1 เลย เอาละมาดูจังหวะนี้ครับส่งมาที่ แล้วส่งมาไม่ดีครับแล้วกิดมันโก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  เรียบร้อยตีเสมอ 2-2 ครับแล้วก็จบเกมครับเสมอกัน 2-2 ครับนี่ครับไฮไลท์ครับ